พามพามพาม สวัสดีวันที่หนึ่งมกราหกแปดเด้อค่ะ พบเจอแต่สิ่งดีๆย่างไปทางใดมาทางใดก็ให้เงินทองไหลขัวมา เต็มหน้าเต็มตาเด้อค่ะ ให้กอบให้โกยเอา พบเจอแต่สิ่งดีๆสำหรับสาวเจ้ยมื้อนี้ก็สิพาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเฮ็ดน้ำยากบ ที่หามาได้เนาะค่ะเนาะนี่ มีโอกาสแล้วนี่แหละ ก็สิบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหิวแห้งแล้วนะกว่าสิเฮ็ดแล้วนะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ขนมยีเอ้ยขนมจีนน้ำยากบ เข้มข้นคัก ใส่เลือดไก่ใส่ตีนไก่เออ มาเด้อหม้อบักใหญ่ ทางไก่ทางไก่มาเด้อมาเด้อ หม้อใหญ่ ใหญ่ใหญ่แห้ง มาเด้อพี่จ๋า พี่จ๋าจากเยอรมันแล้วอยากแห้ง คุณยายคุณป้า คุณพี่นั่นแหละมา ลุยบัดนี้ หิวแห้งแล้ว แล้วแล้วเรียบร้อยครบเสร็จมา บ่มีผู้ใดละบ่มีผู้ใดรอบ่มีผู้ใดถ่าเลยเพราะว่ามันสายขณะนี้เวลาเท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่โอ้ยสิบโมง เขาเช้าเด้นี่สิบโมงมีแต่คนกินข้าวแล้วเขาว่ากินข้าวข้าวย่อยก่อนจะสิกินก็เช้าเจอก็สิกินสองคนกับบ่าววิทย์นี่แหละครับพี่น้อง
แล้วก็
มามา กินข้าวแล้วแม่นบ่ลูกสิกินอีกบ่
ซิมซิมเบิ่งครับ อันนี้เป็นมักเลย เพราะว่าใส่
จัดเลย
ข้าวไก่นำ
ใส่เท้าไก่ใส่เลือดไก่เลือด มาเด้อมาเด้อมาเด้อนิชา นิชา แม่ <laughs> เล่นอะไรดูดิ อุ้ยเขาพากันกินจนสิพักผ่อนตามอัธยาศัยล่ะ <laughs> มา ไหน นี่ตัวนี้เส้นลวกแล้วตัวนี้เส้นกับเส้นคือกันนั่นแหละแต่ตัวนี้ลวกซื้อมาไว้เลยนี่
สวัสดีครับ
มา สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีอีกครั้งเด้อค่ะ
ข้าวเช้าครับ
อืม
ก็ตอนนี้ก็คือว่าล่ะพี่น้องแนวกินบ่อึด
หิวแฮง แมนแล้วแต่เราลูกเอานั่งเอาเก้าอี้มานั่งทางนี้ข้างๆแม่นี่
เอาตามถนัดเลย
เก้าอี้มานั่งข้างๆแม่ อืม เพราะท่านเศร้าหนาวอยู่ที่เสือแขนยาวหลายตัวแถมา
บ่ต้องใส่ถ้วยยาก
แมนลาดไฟลาดมัน
ราดไผราดมันเลย
ผักชีจีนเจ้าของไผ่ตูดีเจ้าของ เอ่อถั่วงอกก็มาจากสารคามบาวีผูก
คนๆครับ
แล้วก็กินข้าวกินก้อยกินลาบก็พอโดยเรียบร้อยแล้วก็ กินอันนี้ที่ดูเท้าไก่ มาเด้อบอย
เดี๋ยวอีกจักหน้อยก็จังสิ
อืม
พากันถือถ้วยไผถ้วยมันนั่นล่ะ
แม่นแล้วก็บุฟเฟ่ต์โอ้นั่นบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์
แม่น บริการตนเองครับ
อ่า
มาเด้อพี่น้องท่านใดอยู่ไกลแวะเข้ามาได้เลยครับ
ช่วงนี้ยังติดงานอยู่สิได้ไปไสบ่ดอกอาจสิบ่ได้ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็จักหน่อยก็เผาผีหลอกงานถึงงาน งานบุญผ้าป่าแล้วเมื่อวานเมื่อแล้วเมื่อคืนบัดทีนี้ทั้งทั้งเช้ามานี่ไปใส่บาตรก่อนเขาเจอไปใส่บาตรมาจังเดี๋ยวมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น
อืม มาเอามาของเธอ
อืม
ตัก
บัด
โอ้บริ
บัดทีนี้ก็ บัดทีนี้ช่วงบ่ายก็ต้องไปงานศพผีหลอกในเครือญาติจังซี้นะ
ก็สิเที่ยวกินอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเพราะว่า
แม่น
อิ่มเร็วหิวไว
นะ
นี่แหละครับบริการตนเองเลยบุฟเฟ่ต์เลยผู้ใดมาก็
อืม
จัดการตักเลย
อยู่นำครัวนี่แหละเด้อปิดไว้อยู่นำครัวอยู่นำผาชีเด้อค่ะเด้อ
แม่นครับปิดไว้ ปิดแต่ว่าปิดประตูไว้อยู่
ปิดประตู
ครับ
แซ่บแฮงอีหลี
คนคนครับ
อืม
มันฮ้อนตัว
อืมบ่เห็นดอกอันนี้ เอาเพิ่นถั่วงอกคนมักกะหล่ำแต่บ่ได้กะหล่ำ
ใส่แล้ว
เออเอาไว้น้ำจาน ใส่ละนะถั่วงอก
ใส่แล้ว
เดี๋ยวจักหน่อยบาวิทกินตัวนี้ห้องทองแล้วบัดทีนี้ก็กินน้ำยาข้าวปุ้นกับข้าวเหนียว
นั่นแหละครับหม้องเลี้ยว
นี่แต่ ข้าวนะลูกเออเออเอาให้ตาหน่อย
แหม่มแหม่ม แหม่มไหมลูก
อืม
จางบ่
แหม่มเปล่า
พอพอดีแซ่บ
เผ็ดจางไว้จักหน่อย
เห็นบอบอกแล้วว่าบักพริกอ่ะพอแล้วพอแล้ว พริกนี่บ่แม่นธรรมดานะพริกศรีสะเกษนี่ เขาถึงๆของเขาเด้อ
แปด
เขาดาวผู้ใดอยู่หอดเขาดาวผู้ใดรับได้นอนนี่ก็อยู่จนหอดตีหนึ่งตีเนาะ
ผู้ใด
เล่นเกมเขาดาวตีหนึ่งตีสอง แล้วเจอกันนอนนะเนี่ย
จ้าหอยบ่ได้นอน
ตาย่านผู้โชคแล่นอันนี้โชคบ่ปานใดโชคเพราะว่าขาเจ็บแต่ตานี่ <laughs> เป็นปีนปีนเป็นสันๆอยู่
หม้องหลบคือข้างผนัง
อืมเข้าไปในครัวในมุม
หน้าไปจุ
เอาหนาไปหลี ตอนนี้ตอน
ความคิดความคิดของเขา
ตอนตอนที่เที่ยงคืนเป๊ะนั่นน่ะคือว่าฝ่าไหลเนาะฝ่าไหลปุ๊บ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 อู้ตุ้ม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  ตานี่ สักๆเลย อืม อืม ให้ดูดิเบิดเบิดสิงามใช่
อืมโอ้ลืม ลืมถอดพริก
อืม โอ้ยทำอย่างกับเพชรแล้ว
มา
อืม อืม หิวก็มาเด้อ ก็เขากินข้าวออกเดี๋ยวนี้ก่อน
ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
คันเขาจะ แม่นคันแม่นเขาเจอสิกินข้าวก็ได้ย่านกินบ่ได้เลยก็เลยเขา
เบิด
เอิ้นกินก็บ่กินเลย
รู้จักว่ามัน มันสิไปแซ่บตอนใดมัน
อืม
ตอนมันยังน้อยๆกับสิเบิดมื้อนี้คนยังมาหลาย ถามหา
ตอนบ่าย เอิ้นปลาทวนมากก็นี่อยู่ ยังเขิบอยู่ อืม
มื้อแลงนี่บางท่านก็ เดินทางกลับแล้ว
อืม
เป็นบางท่าน
ปกติเนี่ย คันบ่ฮ้อน คันกินอันนี้เบื้องหลังเขาเจอสิใส่มือ
แต่มื้อ
อืม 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 บ่บ่ผ่านบ่บ่บ่ มาเกิดมาสองมื้อ
อืม แล้วว่าเฮ็ดเองในช่วงอ่ะ
เอาในบักหงิวมาเฮ็ดติ
ไม่แต่
ให้แม่เบิ่งแม่ให้แม่เบิ่งแม่
อืม โอ้จุ๊บปีใหม่
อ๋อนั่นแหละ
เออ
เข้มข้น
อืมอ่ายัง
โซติดจังหวะ
อืมน้ำยังอุ่นๆน้ำร้อนๆ อืม แจ๋ว แซ่บแห้ง
อืม
อืม สองว่างเหรอยังเหรอ
มุนหมดเลย
ยังเหรอ
อย่าไปวางไว้หน้าทาง
นิชารถได้เหยียบอะไรไหมนิชา รถได้เหยียบอะไรไหม เหยียบอะไรอ่ะ
คนบ่ได้นอน
เหยียบโอ่ง โอ่งแตกเลย
องค์อันนั้น
มุนมาเลยโอ่งทับ
องค์ผู้ องค์ผู้ มามาสุผู้สุคน มาเอ่ยจิ้มไอ้เสื้อสวงยัง
จะไข่แดงเดือผักน้ำเหล้าจะจะสับ ไปกลับชั่วโมงหนึ่ง
ไปใส่พี่ซะหน่อย ไปใส่ อืม
อืม
โอ้แมน มื้อนี้วันที่หนึ่งเขาก็ไปหลูดของเลย
รูดวันที่สามก็ได้ คันง่อมก็พักผ่อนเด้อพี่น้อง นอนจักหน่อยก็ได้
เออขันตอนอย่างมันง่อมเลย
พูดเลย
บอกว่าคนคนกินตอนเนื่อง
เพราะว่าหยังติ มื้อกลับไปเฮ็ดงานมื้อแรก สุดยอด
อืม
ตาหลับ
ใครแน่แต่คนที่
มือแขนขยับ
ใครแน่แต่คนที่บ่ได้กิน มาชามา เนี่ยถ้วย เอาไว้ก่อนลูก เอาเออ
เอาถ้วยมันถึงจะอร่อย
แมนเอาถ้วยเด้ออย่าเอาจานเอาจานมาที่หกแซ่บมาก
พี่กายกินได้เรื่อยๆเลย ไม่ถึงตอนนะนะ
อืม เนี่ยแล้วก็พากันกินข้าวอันนี้เนาะมันก็อิ่มมันก็บัดพ่อนี่ก็ดูตอนเดียว
เดี๋ยวตักกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่ะ อ่ะนิชามาแล้ว
นี่ไง
เห็นแต่มือ เลือดกินเป็นไหม
เออ
เลือดไก่กินเป็นไหม
กินเป็น
อ๋อพี่ไก่ก็ไม่กิน
พี่กายกินเอง
โอ้ ตาตา
เท้าไก่เอาล่ะ
ตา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 
อร่อยมากเลยนะเป่าก่อนเด้อ
ตา
หมดเลย
มันร้อนเด้อลูก
ทีนี้หิวก็
มาเติมอีก
บุฟเฟ่เลยบริการตนเองเลย
อืมจะอยู่ตรงนี้แหละ
จัดได้เลย
เป่าเป่าหันพัดลมมา เออ อืม เจ้าหนาวเหรอ
แม่นปีใหม่ฮ้อน
อืม บอกแต่สนังซื้อ ในโฮมในเป้สิ ร้อนนะลูก
แต่ว่า แต่ว่าลมสิมาช่วงสี่ทุ่ม
อืม ว่าจะไปเอาบักทั่วลืม มานี่ ทั่วแหล่ทั่วปีค่ะเมื่อคืนก็ต่ำแล้ว ไม่ใช่หอบคิดก็เหรอ เมื่อคืนต่ำใส่บักกอกเฮ้ยผู้ใดไปติ่นมาเติ่นรถแห่เมื่อวาน แล้วเจอก็ต่ำทั้งนั้น อืม อะไรบ้าง
พอก่อน
อืม
ครับ
กินข้าวเหนียวอีกทีหน่อย จะมันอยู่ท้อง
เขา ข้าวปุ้นขนมจีนเนี่ยเต็มที่ผมสองจับ อิ่ม แต่ว่าท่านใดนี่สามารถกินได้ถึงหนึ่งกิโลนี่ ให้เป็นจอมยุทธครับ
อืม
นับถือเลยสุดยอด
กินเขากินไปเรื่อยๆกินแล้วก็พักอืม
แม่น
แต่มันย่อยออกมา
แห้งแห้งมากบนเรือ
แต่ว่ามันก็บ่ได้ถือว่าพักเด้ก็ต่อเนื่องนั่นแหละ
สองโล
ยังลูก
แห้งแห้งมากบนเรือสองโล
อืม มันแห้งๆ
แซ่บ เข้มข้นนัว
อืม
ละมุนกะทิ
อืม จ้ามา
มามามา
มาเลยจ้ามาเลย
อันนี้ของใครของแม่หรือของใคร อืม
มาเลยมาเลยลุยเลย
เสร็จแล้วเสิร์ฟเลย
เออปั๊มสักนิดสิ อ่ะ น้ำยาเน้นๆไปเลย เอาผักอีตูคือบ่ถือไปน้ำเนี่ย
อืม เผื่อคนจะเจียว
อืมทั่วงอกอย่างนี้
แล้วเดี๋ยวนี้มาเติมอีกเด้อ เอาผักไปให้ยายสาวไหม
ชาพอเอาผักสิชา
เติมอีกคนเอาอย่างลูก
อ่า
โอ้ยบ่ได้แท้อยู่อยู่ในหม้อนี่บ่เย็นเด้อ
พี่ บ่
ละอูอยู่ตลอด
บ่ขาเดียว
อืม
ชาไม่เอาผักอ่ะ
พี่กายกินไปก่อน
ค่ะ มาเด้อมาเด้อตะผมเออ
คือหอนวันนึงคือเย็นเลย
ถ้วยที่สอง
เอาสิปวนมา
บ่พ่อดีแล้ว มันท้องว่างๆทั้งเสา อืม โอ้ยห่อนตัวนี้
ฮ้อนแล้วเนาะละอูอยู่บ่เซาจังหวะในหม้อ
หมอพี่จ๋าสุดยอดเลยดิ
เออเออ
ขนาดเปิดพัดลมทอดินี่ แซ่บครับอยากให้ได้จิ้ม เดี๋ยวผมปาดของหวานก่อนมัน
อืม
เพื่อ ขออนุญาตครับ
อืม
ฟูมีดเนี่ย
อืม อืม จนเอื่อมจนอันนี้
จะน้อยกับสิประทวนมาก
มา
บักแตงโมสีพันธุ์สีเหลืองนี่ผมเห็นเนื้อแน่นอยู่เจ้าเดียว ที่เคยได้กินแล้วแซ่บติดใจ มีแค่เจ้าเดียวอีหลี
อืม ดูสวย
อยู่ท่าตูม
อืม
เนื้อแน่นจริง หวานพร้อม
อืม
มันเดียวกัน
มาเอาอีกเด้อ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่เติมได้ตลอด
ของสดทุกอย่างมันเลยแซ่บ
แม่น
อืมมันเดินหนาสำลีเอ้ย
เนาะ
อืม
บ้านเมืองหงส์นี่หมดแล้วเดะกบ
แล้วกบเลี้ยง
แม่น บ้านใหญ่ครับบ้านเมืองหงส์นี่บ่แม่นพันหลังคาพู้นหวา หมู่บ้านเดียวมีอยู่สี่ห้าหมู่บ้านพู้นแหล้ว
อืม เอาสี่เจ้าของ
ตำบลเมืองหงส์
เติมได้เด้อจ้า อย่างให้ใจ เห็น เห็นความผลฟูเลย
แม่น
ฟูข้างเหนือกบ
สังเกตง่ายๆตั่ว น้ำข้าวปุ้นข้นหรือบ่ข้น
เนาะ พ่อเราติลูก
โอเค
อืมเอาไว้ให้ตา ผู้ชม
Happy New Year
จ้าเอามามา มาเธอเอมมา อืมเราไปกินของหวานต่อให้เสื่อม
ตบตูดด้วยของหวานครับ
นี่
แตงโม
มามาลูกมา
มาแล้วมาแล้วใครเอ่ยใครเอ่ย
โอ้ยเย็น
ใครเอ่ย ใครเอ่ย เดอะเอ็ม
จะเอ็มใส่นี่ไหม อ๋อจะเอาใส่ซอสหรือใส่อะไร
ซีอิ๊วขาว
ใส่ซอสหรือใส่อะไรเนาะอืม เอาให้แม่ใส่นะ โอ้ยเดี๋ยวมานี่ก่อน เดี๋ยวมานี่ก่อน นี่สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะจุ๋ยๆ
ค่ะเธอเอ็มกินขนมจีนไปให้แม่ใส่ให้นะ
เดี๋ยว
โอเค จะไม่ตกลง เออ
อุ้ยเยอะ
มีอยู่ หมอใหญ่ข้าวปุ่นให้น้ำยาเจียว
มาตากมาตากได้เลย
เจียว อืม
จะเอ๋เอ็มไปก่อนเลย ใครไปซื้อน้ำหวาน
อืมแสบแห้งไหมเจ๋ว
เดี๋ยวให้เขาย่อยๆจักหน่อย
กี่สองถ้วยแล้ว
ประมาณเที่ยง แตงโมเย็นอยู่ เดี๋ยวเป่าเป่าให้เซาเย็นจะเข้า
ขนาดไม่ได้แช่เย็นโอ้แช่อยู่
แซ่บ่แซ่ไหน
อืม อืม เออ นะ
อยู่ไส
เก็บอีหยัง อ๋อแมน
อ๋อ
คันเทศกาลแมน
สิบบาท เทศกาลเก็บสิบบาท
เพิ่นสิเก็บแต่ช่วงเทศกาล
มาเติมอีกเด้อพี่สาวน้อย
บ่ด้วยบ่อยากขับปุ่นเนี่ยบ่บ่ด้วย
โอ้ปลาดุยอิ่มก่อย
ยิ้มก่อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราก็หิว
บ่บ่อิ่มจังได
ย่อยข้าวก่อน
บ่เคยซื้อมาปานนั้นนะ แบบเนาะ ทำห้างเหลือหนัวรับประกันเลย
ดีอยู่ครับ บ้านหัวนานี่บ่เสียงรถสิบ่เปดปาด
อืม
บ่บ่ขับรถเร็ว
มา บ้านหัวหน้าบอกว่านี่แต่คน
อีหลี
อืมบ่ปานใดบ่อน ก็บ้านเจ้าติดหนทางใหญ่เนาะ ทางหลักบ่ ทางเขาสารคาม
บ้านหนองแสน บ้านหนองแสนก็บ่ขับรถเร็วครับ
บ้านบ่แล้ว
ติ๋มๆคือกัน
อืม
บ้านหนองแสน ร้อยแปด
อืม
เว้าเล่นครับ
อ่ะเดี๋ยวขอเติมอีกก่อนจังหน่อยทำนี่ละค่ะเครื่องอ่าง ขนมจีนน้ำยากบนา ยังติดภารกิจอยู่เด้อค่ะมื้ออื่นยังสิได้ออกหากินหาอยากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ดีมีแห้งร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยย่างไปทางไหนมาทางไหน มีแต่โชคดีเด้อค่ะปีใหม่นี่ค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวครับผมสาธุ
เบิดหนี้เบิดสินรวมทั้งเฮานำ
หันบ่เบิดก็ขอให้ยังน้อย
นะ อันผู้ใดเสี่ยงโชคก็ให้หมานอืม
ให้หมดภายในเร็ววัน แม่นครับ
อืม
ผู้ใดถูกเลขแหน่
เลขออกมื้อใดก็มื้อนี้
แน่ถ้าคือว่าเลขออกมื้อวานนี่
บ่แม่นบ่ฮู้ <laughs> บ่ฮู้แจ๋ว เลขออกมื้อใด เลขเอ้า ติโอ้
หาอีกแล้ว
ฮะฮะ เลขออกวันที่สองก็ซั่นน่ะ
มา
อืม
มีสามแน่นอน
นะ
พอ